บอกการแล้วเสียนี่ บอกการแล้วเสีย อ่านว่าใช้เวลาหรือชั่วโมงอย่างไร ชั่วโมงก็เธอแค่วิแค่อ่านย้อนกี่เลย
บ้าใช้แบบ
เออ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 
เล่นบ้าชอบบ้าชอบหรอเรื่องดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ชอบเลย
บ้าเส้นไม่เชื่อไม่เชื่อว่าดูมันหล่อยาดูว่าถือถือจองสมุนเลย ถ้าว่าเชื่อชูเราว่า
โอ้โอ้ ทำไมฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะ ไปดึงรถอีกคันหนึ่งนะครับ รถ ตก ตรงไหนไม่รู้อะเขาบอกว่ารถ ตกยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวไปดู เธอเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า ตอนนี้เราเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ โอ้โห จะเลี้ยว ซ้ายต่อนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ <coughs> ดูนะดูนะมันลงตรงไหนวะ สวยกระพลเจ้าสวยกระพล อ่าป่วยจุนเนเซีย อ่าป่วย
ก็ใช้รถไฟเรือ
โอ้ ย้อนกี่บ้า เดี๋ยวไปอย่างนี้ อ่าป่วยจุนเนเซียเจ้า วันนี้ อ่าย้อนกี่เซียบอกอุ้ยแล้วก็ไปเอง โอ้ยวันจุนเนบ้าอี เออมาบอกเราทีวีมา ฮะ เออไม่ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าอ่ามันอยู่คาราเบลยายวอนมาบ้าเลย
นี่เหรอ
โอ้ยยายวอนมาบ้าเสียอะไร คนที่เจริญอยู่แล้วเนี่ย
เขาตักไปอ่ะล้อแบบที่แตกเลยนะ
คนที่ตัวเลียว อ่ะป่านี่ น้ำมาย่อเกียร์เสียจุยแล้ว มาจุยแล้วเนี่ยนี่
ประมาณนี้
มาการแล้วเสียนี่ มาการแล้วเสีย อ่านว่าใช้เวลาหรือชั่วโมงอย่างไร ชั่วโมงก็เธอแค่วิแค่อ่านย้อนกี่เลย
บ้าใช้แบบ
เออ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 
เล่นบ้าชอบบ้าชอบหรอเรื่องดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ชอบเลย
บ้าเส้นไม่เชื่อไม่เชื่อว่าดูมันหล่อยาดูว่าถือถือจองสมุนเลย ถ้าว่าเชื่อชูเราว่า
โอ้โอ้ ทำไมฮะ <coughs> นนสตาร์บูดว่านี่ อืมบูดว่าเออบ้าปลาเราแค่ว่าเนี่ยบ้าบ้ามาให้กว่าดูวิมาเครื่องเนี่ยกว่าคัสซีได้หรอลูก คัสซีดอบเนี่ย
เลือ เลือถ่ายรูปน่ะแกอย่า
นักกว่าเราคัสซีถือถือเราใหญ่ถือเราถือเราไม่ได้เยอะเลยเนี่ยถ้าไม่เลิก
แต่ว่า เออ ไปเชื่อยังไงว่าพอไว้ใช่หรอ เอาไว้เชื่อใช่ไหม
อัตราคนบ้าไม่ไม่ตอบไม่มาพลอกเลย
ถ้าโลเฮเราจะเน้นเราโลอ่ะเนาะ จมโรดุลแล้วแหละ
เย็นแต่ปอนนอนแต่คนเนี่ย แต่ไปไปถอยอ่ะอยู่เช่นหนูหนูแปลว่าเล่เจีย เล่เจียไปเรียนนับหลาแบบนอกกว่าแล้วนั่นเชื่อกระผาอย่างเนี่ย แกด้วย
แกแล้วแกแล้ว
นั่นคือแกเลิกบัวคือแกคืออะไร
ตะกร้าเนี่ยกล้าเนี่ยเมลี ลงอย่างนี้ดึงไม่ได้มั้ง โอ้โห
มาจากคู่มาในทางนี้คุณละเพเจเพเจมาละ คุณเรานอนตื่นกับปลายเอาไปหลอกคุณเอาไว้ตลายแล้ววะ เขาปั้นหน่อยได้
ให้เราตื่นรถบ้านเดือดไอ้
คือเราว่าวะ
ว่าตื่นรถว่ายี่บ้านเนาะ อะไรเงี้ยเจ๊ตะลุยมันจะเจ๊หรอ
ตาเครือช่วยได้ไม่เครือว่าดูหล่อแล้วก็ปั้น
เย่ เย่ช่วยแต่ไม่ไม่อย่างเนาะ คุณเราเนี่ยเพ เพเนี่ยคุณเรานอนตะปลาเนี่ย
อืม
ตะปลาวะเนี่ย เอาไว้ตื่นตะลุยอ่ะ ตื่นตะลุยวะเนี่ยเอาไว้
มาเตือนเลยความรู้มันจัดไว้กลาง เนี่ย ตรงเนี้ย
ป่าหรอป่า
เราเอาทางนี้
เอาไว้ตะลายลายเยอะวะหรอ
ก็มันไหลถ้ามันไหลมันก็
ลายบ้านแล้วก็เดือด ลายเยอะวะหรอ ไม่คู่เราตะลุยเนาะ
กันไหลได้แต่บ้านมันเนี่ยไหลกันเนี่ยอีกชั่วโมงดูกันไหลไปต่อ ถ้า พึ่ง ชื่ออะไรที่ว่า
ไม่คู่ตะลุยเนี่ยเขาว่าเบลอ
อืม ไงท้องตึง พยายามเริ่มมาหาดิ
โทรมาหาเลย พี่บ้าพี่บ้าจ่ามาแต่โทรนั่นเนี่ย ช่วงถ้าเล่นเถอะอันดับเลย
โอ้
ย้อนได้เลย
ยอไปเสียนะครับในว่าอัตลอดบ้าที่อ่ะ
ย้อน
แต่
บาคู่ไปตะลุยเนี่ยคู่เราถกลเนี่ยตะลุยเนี่ยแต่เลือดไหลมั้ง เบคู่ไปเนี่ยเขาไปเบลอไว้ตลอดตลายโล
นี่ว่าหมายรถไถไปนี่ ทำไมรถไถไปหล่อนว่าแท้เกลไป
เออ
ก็คือตัวอะไร
แท้เกลรับบน วันนี้ดูแล้วทำช่วยไม่ได้นะครับเนี่ย มันลงรถไม่มีที่ลงนะครับ เนี่ยเราแกบ้านเราเบื่อลูก เนี่ย รถไม่มีที่ลงไม่รู้จะลงตรงไหนนะ
นี่โท
ลงไม่ได้เนี่ย
ขนาดนี้
นะครับลงไม่ได้ นี่เกี่ยวมันบ้ามาไทยเราได้เกล ไทยเราได้เกลมันบ้าป่ะ
เจ๊เนาะ
เออ
อืม
แต่เดือดอะไร
อัน
ชอบกันเนี่ย ลูกนั้นลูก วันเดือแกคารุหายอยู่เนาะ อะไรนำไม้ไหนที่ทุบว่าหลุดเลยตาทุย
หลุนทุบะ
อะไรตาแล่
เว้
ครับ
เอาควายหลุนไปเทแบบเราตัดหลุน
วันนี้กู้ไม่ได้นะครับ น่าจะต้องกลับฟรีๆวันนี้ โอเคไปแล้วนะ มาบ้านเลย
ไม่
ไม่อ่ะ
ไม่ไปครับ